ช่วง Color Talk ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Color Talk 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 ค่ะในรายการ Colourful Colour Yo ค่ะ คุณแจง <laughs> ไม่กำลังตกใจรูป
<laughs>
คุณแจงบอกว่ารูปข้างหลังในรูปของคุณแจงเอง
รูปแจงเองค่ะ
ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่พอก้มหน้าแล้วเหมือน
นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาไฟเนี่ยมาฉายตรงนี้
อ๋อ
จะเห็นแสงที่ตกกระทบที่จมูก
แปลว่านี่
โดนสอบสวนจับ
อ๋อกำลังคิดอยู่ว่าสงสัยคนวาดตอนช่วงนั้นกำลังสอบสวนเรื่องคุณแจงอยู่แน่เลย
<laughs>
<laughs> อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องงานของเคยองนี่ค่ะมันเป็นยังไงคะ เจาะถึงรายละเอียดเนี่ยมันทำไมเขาถึงเอาไอ้ฐานเนี่ย <laughs> มันคือฐานป่ะ
ก่อนจะไปคุยเรื่องฐาน ขอดูงานของศิลปินก่อนได้ไหม
อ่ะได้เห็นบอกว่าจะมีศิลปินหลายท่านมากที่เป็นแบบมือหนึ่ง
นะ มีงานใช่ ถูกต้องคือก่อนที่จะมาเล่าเรื่องเกรยองเนี่ย
อือฮึ
มันก็ควรจะดูงานของศิลปินที่เขาทำมาก่อน
อือฮึ
คุณผู้ชมจะได้เข้าใจ
ได้ค่ะ อ่า
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเชิญรูปขึ้นมาเลยนะคะงานของอาจารย์
อ่ะ อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์ลุก
อังคาร <laughs> ใช่ เดี๋ยวจะมีรูปโชว์ขึ้นมา
อ่าค่ะ
งานของอาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์
อ๋อท่านอังคารนะคะ
ฮะท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ ด้านกวีนิพนธ์ในปี
อืม ค่ะ
2532 นะคะ เห็นผลงานท่านนะคะ นอกเหนือจากนั้นท่านยังได้รับยกย่องว่าเป็นจินตกวีมือหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มีชื่อเสียงทั้งทางด้านวรรณศิลป์ แล้วก็ทัศนศิลป์
ค่ะ
เห็นงานของท่านนะคะ ชุดนี้เป็นนี่เกรยองนะคะคุณโย
อืมสวย สวยมากเลยค่ะ
แม่งูหวงไข่นะคะ
ค่ะ ก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะคะก็จะเป็นอาจารย์วุฒิชัยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีงานของอาจารย์วุฒิชัยอันนี้จะเป็นงานของอาจารย์อังคารอยู่คือดูเส้นกระหนกเห็นไหมคะสุดยอดไหมคะ
ค่ะ อืม
อันนี้จะเป็นงานของอาจารย์วุฒิชัย
ค่ะ
พรหมลาค่ะ อาจารย์ท่านนี้ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้วนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำวิชาศิลปะประจำชาติที่เพาะช่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเกรยองไว้หลายเล่มรวม
ถ้าเป็นเด็กเพาะช่างจะรู้จักเลยค่ะ
ถูกต้องหนังสือเล่มนี้มีคุณค่ามากตัวจังมีอยู่เล่มหนึ่งรู้สึกโอ้ภูมิใจมากเลยที่มีหนังสือเล่มนี้เก็บไว้ ชื่อว่าลายไทย
ค่ะ
การเขียนลายไทยด้วยเกรยองเห็นไหมคะสวยไหมคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็ท่านอาจารย์สมยศนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะอันนี้งานของอาจารย์สมยศคำแสงนะคะ อาจารย์สมยศ
เป็นรูปพระพิฆเนศเหรอคะ
พระพิฆเนศค่ะนี่เป็นรูปพระพิฆเนศสามเศียรใช้เกรยองนะคะ
ค่ะ
อันนี้ที่เห็นนี่คือใช้เกรยอง
ค่ะ
สวยมากอาจารย์ก็มาร่วมกิจกรรม art workshop กับเรา
อ่า
เดี๋ยวช่วงแจมจะมีรูปมาโชว์
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ
ถูกต้องถูกต้องมีคนไปเรียนเยอะมากไม่น่าเชื่อเลยเต็มห้องเรียนเลยค่ะ
ค่ะ
นะฮะงานของอาจารย์จะบอกนัยยะอะไรหลายอย่าง อันนี้เป็นงานของศิลปินรุ่นใหม่ที่กำลังมีชื่อเสียงทางด้านเกรยอง
อาจารย์สุวิทย์
ค่ะอาจารย์สุวิทย์ใจป้อมค่ะ
บอกว่าที่นี่ที่เราคุยกับท่านว่าท่านวาดรูปของ ท่านวาดรูปมา20 ปี
20 ปีค่ะ
ค่ะนั่นนะคะ
ค่ะแต่เพิ่งจะเริ่มมาแสดงงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เพราะตอนก่อนท่านจะทำอาชีพอื่นแต่ว่า
ค่ะ
วาดรูปสะสมไว้
ค่ะ นะ
เห็นงานอย่างนี้แล้วเข้าใจละ
เห็นงานแล้วเข้าใจแล้วว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองเกยองนะคะคือไม่งั้นก็จะเข้าใจว่าเกย์นั่งยองๆอยู่อย่างนี้ค่ะค่ะเขาบอกว่าเกยองเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทย
ใช่ ถูก
ภาษา
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเคยอง
<laughs> จริงๆอ่ะเขาเขียนว่า C R A
อะไรเคยอง
Y O N crayon
เคยอง
แต่แจ้งว่าประมาณคนไทยเนี่ยเวลาเอามาพูดก็จะสำเนียงภาษาออกเป็นไทยปัจจุบันเลยกลายเป็นเกยองไปซะเลย
อ่ะฮะ อ่ะ ค่ะแล้วภาษาเหนือ
เกนั่งยองๆ <laughs> เกยองเหมือนกัน เกยองเกยองเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากภาษาฝรั่งเศสคืออะไร
เขาบอกว่าคืออะไรบอกว่านี่เลยคือนี่เลย
คือ นี่ที่กองอยู่ตรงนี้แหละค่ะเนี่ยเกยองเกยองเนี่ยก็คือสีแท่งถ่าน
ค่ะ อือฮึ
คือเขาจะเอาถ่านจากเถาวัลย์เถาของใบไม้ต้นไม้มาเผาแล้วก็เอาไปอัดไปบดเป็นผงให้ละเอียดแล้วก็เอาไปผสมกับพวกกาไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กาไฟก็คือพวกไส้ดินสอดำ
อ่าฮะอ่าฮะ
EE HB ทั้งหลายอะค่ะเอามาผสมกันเป็นอัดเป็นแท่งจะเป็นเหลี่ยมก็ได้เป็นกลมก็ได้นี่แล้วแต่อันนี้กลมใหญ่ยักษ์มากเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ เนี่ย ไม่ กำลังคิดว่าแล้วถ้าเกิดเอาถ่านแถวบ้านมาทำได้ไหมคะ
อยากรู้เหมือนกันคุณโยกลับไปลองเขียนให้หน่อยนะ
อ๋ออ๋ออยากรู้ไงไม่เคยทำไมมะเคยจินตนาการไงเอาถ่านมาวาดเป็นตาราง
ค่ะ
กระโดดกระโดดเออ
เขียนได้ คือถ่านเขียนได้แต่ว่ามันจะไม่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะติดกระดาษ
อ๋อ
เห็นไหมคะคือเกรยองบางชนิดเนี่ยอย่างเกรยองที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมมีสีสีเนี่ยเราเรียกว่าเกรยองพาสเทลคือเขาจะเอาเนื้อสีชนิดอื่นๆใส่ลงไปกับพวกไขเพื่อให้มันมีเกิดการให้มีคุณสมบัติในการยึดติดกระดาษได้
ค่ะ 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 ค่ะอืมอ๋อนี่เองอย่างนี้เองก็คือแต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆถ่านนะคล้ายๆถ่านบ้านเราเนี่ยคล้ายๆถ่านบ้านเรา
คล้ายๆถ่านนะนี่อันนี้จะเป็นเถาองุ่นนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้คือเผาจากเถาองุ่นเลยนะคะ
ค่ะ
แต่เถาชนิดเนี่ยมันเขียนแล้วติดได้
อืม
สีนุ่ม
ค่ะ
คนขายเขาเก่งเนาะ
อ๋อเขาคือกำลังคิดไงแล้วคือเขาหูจะองุ่นอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงว่า
ใช่ไหม รู้ได้ไงว่าเป็นองุ่นเออ
ว่าองุ่นเอามาเขียนได้ดี
แล้วเขารู้ได้ยังไง
ทำไมไม้ชนิดอื่นเขียนไม่สวยใช่ปะ
ทำไมถึงต้องเป็นเถาใครมีความรู้ในเรื่องของการเผาถ่านเนี่ยโทรศัพท์มาแชร์ประสบการณ์หน่อยไม่จริงๆนะเขาบอกว่าถ่านนะบางทีเนี่ยแล้วแต่บางทีเนี่ยถ่านนี่ขึ้นอยู่กับไม้เผาถ่านด้วยนะ
เออ นี่ก็สี ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ถ่านดีถ่านไม่ดีถูกไหมเห็นไหมคุณผู้ชมงงเริ่มงงแล้วเอาถ่านที่บ้านมาเริ่มถ่านแล้วค่ะถ่านแล้วยังแล้วมันต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนคะในการเขียนเกยองเนี่ยค่ะ
เราไม่ใช้คำว่าเขียนนะคุณโย
อ่ะ
เราไม่ใช้คำว่าวาดเกยองไม่ใช้
อ้าวเหรอ ใช้คำว่า
เราจะไม่ใช้คำว่าวาดวันนี้ไปวาดเกยองไม่ใช่เขียนเกยองไม่ใช่เราใช้คำว่าปาด
อ่ะฮะ เหมือนที่พูดตอนที่เปิดรายการมาว่าปาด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 แน่นะทำไมมันต้องปาดอ่ะ
ปาดปาดปาด มันอาจจะเป็นด้วยลีลาการทำงานหรือเปล่าคือปกติเขียนเราจะจับอย่างนี้เขียนใช่ไหมคะแต่ลักษณะการปาดเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้
ใช่ค่ะ อืม
ปาดอย่างนี้
อ๋อเราไม่ได้อย่างนี้เหรอ
ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้น
ต้องอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะต้องปาดคือให้มันเกิดเป็นแพรเป็นผืน
อ๋อ
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูในช่วงแจม
ในช่วงหน้านะคะในช่วงหน้าจะมีการสอนให้ดู
จะ ค่ะใครมีถ่านอยู่ที่บ้านหยิบมา
ไม่เป็นไรถ้าบอกไม่มีเกยองเนี่ยเอาถ่านก็ได้มาลองดูลองทำดูได้ค่ะ
มาเดี๋ยวสอน ขั้นพื้นฐานให้
ค่ะ
คือเกยองเนี่ยเขามีเสน่ห์ตรงที่ คนที่ใช้เกยองได้เนี่ยเป็นคนที่มีสมาธิสูง
ทำไมอะคะ
คือเราจะปาดอะไรลงไปหนึ่งเส้นเนี่ยคุณโยมันเกิดจากความตัดสินใจที่สุดแล้ว
ค่ะ
คือถ้าเราวาดด้วยเส้นดินสอเนี่ย
เพราะมันลบไม่ได้ใช่ไหมคะ
เขาไม่ลบกันคือเขาไม่นิยมที่จะลบกันเกยองเนี่ยมันเป็นการโชว์ฝีแปรงแบบสดๆอยากจะโชว์ซะแล้วเนี่ย
ค่ะ นะคะ เนี่ย
เห็นไหมคะถ้าลักษณะการเขียนเนี่ยเราจะเขียน ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็จะเขียนแบบวาดไป
แต่เกยองเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่สุดแล้ว
อ่าฮะ
คนที่เขียนงานเกยองได้ดีเนี่ยเป็นคนที่มีสมาธิสูงเป็นคนที่มีภาวะการตัดสินใจที่ดี
ค่ะ ค่ะ
และเป็นคนที่รู้จักจบให้ลงได้เก่ง
อะไรคือจบให้ลง
คืองานเกยองเนี่ย มันจะอย่างนี้นะคะถ้ากล้องตามมาทัน
ค่ะ อ่าฮะ
คือชิ้นงานที่เขียนด้วยเกรยองเนี่ยเขาจะไม่ทับซ้อนกันเยอะ
ค่ะ
มันจะเป็นการโชว์ฝีปาด
ค่ะ
ที่น้อยแต่ได้มาก
อือฮึ
ไม่เหมือนกับพวกการเขียนสีชอล์
ค่ะ
กหรือดินสอแรงเงาเนี่ยมันลงทับได้เรื่อยๆแต่เกยองเนี่ยคือปาดทีเดียวให้อยู่ยังไงให้ได้
ค่ะ ก็คือเขียนทีเดียว
ถูกต้องค่ะให้น้อยคือถึงจะซ้ำ
วาดทีเดียวใช่ไหมคะ
ก็ต้องซ้ำอย่างรู้จังหวะ
ค่ะ อื
เห็นไหมคะมันเป็นการฝึกที่ดีดิฉันพูดได้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เพราะว่าฝึกมาช่วงนี้คือฝึกใช้เกยองอยู่
ม ค่ะแล้วคราวนี้ว่าอย่างชาวบ้านธรรมดาเนี่ยอยากจะหัดเขียนเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์แล้วอุปกรณ์พวกนี้ไปซื้อได้ที่ไหนคะ
ที่ร้านเครื่องเขียนที่มีอุปกรณ์ทางด้านศิลปะค่ะถ้าร้านเครื่องเขียนเล็กๆอาจจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ต้องเป็นร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์สีแป้งพู่กันอะไรเยอะๆเชื่อว่ามี
คือแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าอะไรแถวแถวเพาะช่างก็มีขายนะร้านแถวเพาะช่างก็มี
ใช่เพราะช่างมี แท่งหนึ่ง20 บาท
อืม
อันนี้20 บาทนะคะ
ค่ะ
เกยองเนี่ยจะแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่จะเริ่มใช้
ค่ะ
มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงคือเวลาเราเริ่มฝึกใช้งานเนี่ย เขาเรียกว่าสัมผัสรู้
ค่ะ
ขั้นแรกเลยสัมผัสรู้เวลาเรา
ภาษาศิลปินอีกแล้ว
ภาษาศิลปินมาอีกแล้ว คือเวลาที่เราจับคุณโยจับดูเดี๋ยวคุณโยจะ
มันรู้ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยคะ
รู้สึกอะไรมั่ง
ฮะ
รู้สึกรำคาญมือไหมเห็นไหม
เปื้อน
คือคนที่แพ้ใจเกยองไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่จับแล้วรำคาญเฮ้ยมันเปื้อนมันเลอะเทอะบางทีป้ายเปิดเต็มหน้าไม่ชอบ
อ่า อื ม อ่า อ่า
คนส่วนใหญ่จะไม่ชอบใช้เกยองเพราะว่ามันเลอะเทอะ
อ่าฮะ ค่ะ
แต่จะบอกเทคนิคให้ง่ายนิดเดียวเอาความเลอะเทอะเนี่ยเป็นเรื่องสนุกให้ได้
ทำไงคะ แล้วเอาไปปาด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 ใช่ไหมเอาไปทา
ใช่คือเวลาที่เขาเลอะที่มือเนี่ย
ค่ะ
ให้มีความรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นการเลอะที่มีความสนุก
โอ้โหดูหน้าศิลปินมาเลยเว้ย โอ้โหหน้าศิลปินเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
คุณโยอย่าจับด้วยท่าทางที่ขยะจับด้วยความอุ้ยมันเปื้อนมันสนุก
โอ้ยมันเปื้อน
มันเปื้อนแต่มันสนุก
สนุก อ่ะฮะ
ถ้าเราปรับความรู้สึกว่ามันเลอะเทอะทำให้เราไม่สนุกที่นิ้วมือเป็นความสนุกเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ที่ปลายนิ้วเฮ้ยมันจังเลยอ่ะ
ค่ะ อ่า
ถ้าปรับความรู้สึกเหล่านี้ได้คุณเขียนเกยองได้ด้วยความสนุกแน่นอน
เนี่ยเอาง่ายๆคุณผู้ชมคะอย่างสมมุติว่าเราจับมาเนี่ยอย่างแน่นอนเลยเวลาที่เรารู้สึกจับฐานใช่ไหมเราก็จะแบบอีเลยฮะ
ค่ะ มันจะเลอะเทอะ ทำหน้าใช่
เนี่ยนะ อี อีจริงอ่ะใช่ไหมคะนี่
เราเปลี่ยน
เปลี่ยน
เทคใหม่จากหน้ายีๆตะกี้ให้เป็นหน้าสนุกสิ
โอ้ชอบ มีความสุขค่ะ ได้ไหมนะคะก็คือว่าอันดับแรกคือเราเนี่ยไปหาซื้อเกยองนะคะที่ตามร้านที่ขายเครื่องเขียนแต่ว่าอาจจะเป็นเครื่องเขียนใหญ่หน่อยนะคะซึ่งแท่งหนึ่งเนี่ยหมายแผงแหละแท่งหนึ่งเนี่ยประมาณ 20 บาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีอะไรคะอุปกรณ์ก็คือกระดาษ
ค่ะ ประมาณ 20 บาท จ้ะ
นะคะกระดาษนี่เลยกระดาษอะไรก็มา
กระดาษอะไรก็ได้กระดาษวันนี้จะใช้กระดาษ A3
นะคะกระดาษมา
อีกอันนึงคุณโยที่จะเล่าให้ฟังคือพอเราผ่านช่วงปรับความรู้สึกรู้จักกันละอ๋อเธอเป็น
สำหรับเขียน ค่ะ อันนี้คือเกยองนะ
สิ่งสกปรกเหรอจริงๆอ่ะมันคือความสนุกในชีวิตฉัน
อ่าฮะ
ปรับไปละในช่วงที่เราฝึกทำงานใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์สมยศคำแสงสอนแจงจำขึ้นใจและเป็นอะไรที่ประทับใจมากแกบอกว่า
ค่ะอืม
ครูเนี่ยอาจารย์เนี่ยแสดงความโง่กับเกรยองอยู่เป็นปีโอ้โหใช้คำแบบโดนอะ
อ่าฮะ อะไรคือการแสดงความโง่คะ
แกใช้คำว่าแสดงความโง่กับเกรยองอยู่เป็นปีกว่าจะฉลาด
ค่ะ ทำไมคะมัน
โห
มีความหมายอะไรในคำนั้น
คือ ไอ้แท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเชื่อไหมคุณโย
ค่ะ
มันมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ในนี้มาก
อือฮึ
ด้วยความที่มันเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งเนี่ย
ค่ะ
จับตรงไหนก็เป็นเรื่องเป็นราว
อือฮึ
ปาดยังไงก็เป็นเส้นแค่แท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยสร้างเส้นสร้างพื้นที่เป็นร้อยลักษณะ
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้น ที่อาจารย์สมยศคำแสงบอกว่าแสดงความโง่กับเกรยองก็คือการฝึกให้เยอะ
อือฮึ
ฝึกใช้เข้าไปฝึกเข้าไป
คือว่าฝึกบ่อยๆเราจะได้ชินแล้วก็ถนัดกับมัน
ถูกต้อง ให้รู้ว่าอ๋อถ้าตั้งฉากอย่างนี้แสดงเส้นยังไงอ๋อถ้าเกรยองมันหักแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันจะเอาไปเส้นแบบไหน อ่าฮะ
ผงของเกยอง
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้อีก เห็นไหมใช้คำดีแล้วเราจะไม่รู้สึกท้อเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ยังอยู่ในช่วงแสดงความโง่กับเกยองอยู่
อ่าฮะ
ตอนนี้แสดงไปแล้ว2ริม
ค่ะ
A3 ริมที่2แล้วนะคะแต่ทุกครั้งที่ได้แสดงความโง่กับเกรยองเนี่ยมันสนุกมันได้ความรู้กลับมาตลอด
ค่ะ ก็คือ ค่ะก็คือว่าอย่างเวลาที่เอาคือง่ายๆคุณผู้ชมเดี๋ยวอธิบายภาษาศิลปินให้ฟัง ก็คือว่าอย่างเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะวาดในส่วนของไอ้ตัวเกยองเนี่ยคุณผู้ชมอย่าไปกังวลใจนะคะว่าเราจะทำไม่เป็นว่าเราจะวาดไม่ได้นะคะเราหยิบมันขึ้นมานะคะแล้วลองทำดูก่อน
<laughs> ค่ะ ลองทำดูก่อน
ครั้งแรกที่เราวาดเนี่ยมันอาจจะไม่สวย
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมคะแต่ถ้าวาดไปบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสวยขึ้นเองแล้วก็จะรู้เองเหมือนกับขับรถอะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมขับครั้งแรกมันไม่ชินใช่ไหม
อือฮึ อืม อือฮึ
เกียร์เกยยังไงเข้ายังไงก็ยังไม่ถูกใช่ไหมคะแต่พอขับไปขับมาเราจะชินกับมันแล้วเราก็จะรู้ว่าหมุนเพียงเล็กน้อยมันก็ไปแล
อือฮึ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอืม้อืม
วหมุนขวานิดนึงมันก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม และรถของแต่ละคนก็จะให้จริตต่างกันอ่ะใกล้
จริตอีกแล้ว
เราเข้าใจหรือยัง
เราเข้าใจแล้วก็จะไม่เหมือนกัน
วิธี วิธีขับของแต่ละคนก็จะขับไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันเหมือนลายมืออะ
อ่า
ลายมือไม่มีใครเขียนเหมือนกันนะ
ถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่าถึงปลอมลายมือแค่ไหนนะก็ปลอมไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนเพราะว่าจริตมันไม่เหมือนกัน
กันนะคะเห็นไหมเริ่มแล้วคุณผู้ชมเริ่มได้คำว่าจริตอีกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นในการเริ่มทำง่ายๆนะคะก็คือว่า1อยากทำก่อน
<laughs> อยากทำก่อน
อยากทำก่อน2ให้รู้ว่าไอ้ที่เราจะทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
นะคะไปซื้ออุปกรณ์นะคะแล้วก็ตั้งใจในการที่จะทำงานนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้โยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายนะง่ายกว่าการไปหาซื้อสีนะเพราะว่าถ้าหาซื้อสีเนี่ยเรายังต้อ
เรียนรู้เขา ค่ะ อือฮึ ถูกต้องค่ะถูกต้อง ขั้นตอนเยอะค่ะ
งขั้นตอนเยอะ
ค่ะอุปกรณ์เยอะอันเนี้ยพกไปเลยหนึ่งกล่อง
เนี่ยติดตัวไป
กับสมุดสเก็ตหนึ่งเล่มใส่กระเป๋าไว้เจออะไรประทับใจวาดลองหัดอีกอันหนึ่งที่ต้องพกถ้าจะใช้เกยอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผ้าชุบน้ำ
อืม
จบ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยว่าสีอันเนี้ย
เพราะตอนนี้ <laughs> จะเช็ดหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> ป้ายหน้าไม่ได้นะคะแต่เนี่ยพยายามจับให้มันเป็นเรื่องสนุกให้ได้แล้วคุณจะผ่านช่วงวิกฤตที่สุดของการเรียนเกยองไปได้
ค่ะ อือฮึ ก็คือวิกฤตที่สุดก็คือสกปรก
เนี่ยแหละตัดไอ้
ความรู้สึกของความว่ามันแบบอุ๊ย
มันสกปรกแต่ตัดความรู้สึกไปยังไงว่าเฮ้ย เวลาที่
มันและสนุกเหมือนกับเด็กไงเหมือนกับเด็กอะเวลาเด็กเล่นเล่นของอะบางทีแบบหน้าเขาแบบเปื้อนเลยนะ
มันอยู่ที่ปลายนิ้วเราภาคภูมิใจอ่ะ แต่เขาทำไมสนุก
แต่เขาสนุกสนานอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่ไปบอกว่ามันไม่ดีแต่เด็กเขาบอกว่าดีอ่ะเอาไปป้ายหน้าสักที
อืม ขอบคุณค่ะ ถ้าวันนี้เกิดป้ายหน้าเป็นแบบว่านางแมวขึ้นมานี่นะคะเพราะว่าสนุกสนานในเรื่องของเกยองค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการสอนการวาดเกยองแบบง่ายๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ การปาด
การปาดให้การวาดนะคะแล้วก็บอกว่าอย่างเกยองเนี่ยแล้วสามารถที่จะมาวาดได้เป็นรูปของคนแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่ อันนี้เนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่คือเนื่องจากว่าแท่งเขาใหญ่คุณโยเห็นไหมเราปาดในพื้นที่เยอะๆได้
อันนี้ฝีมือของใครคะ
ฝีมือของคุณไมตรีโพธิราชค่ะ
ค่ะ
สวยมากเส้นผมเส้นเหล่านั้นก็คือจากเกรยองนะคะเห็นไหมว่าแท่งหนึ่งแท่งนะให้ลักษณะเส้นที่มีความหลากหลายได้มากมายทีเดียวนะคะ
ค่ะ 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 นี่คือใช้เกยองทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะมีใช้ยางลบช่วยไลท์อย่างจมูกที่เป็นแสงตกกระทบตรงจมูกเห็นไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้ยางลบ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะวาดภาพนี้
รูปนี้แกนานเหมือนกันค่ะแกนานเหมือนกัน
แล้วต้องนั่งนานไหมคะ
นั่งน่ะไม่นานแต่จังหวะที่จะเอาอารมณ์มาต่อเนี่ย
อือฮึ
มันช้า
เขาบอกว่าจะต้องนั่งนิ่งมากมากเลยไม่ใช่เหรอคะเวลาที่จะวาดรูปพวกนี้ค่ะ
มันก็แล้วแต่สไตล์นะบางคนก็ ไปด้วย
อ่า อ๋อ
<laughs> วาดรูปไปด้วยก็มีแต่คนที่ทำงานเกยองส่วนใหญ่ในการทำงานเกยองส่วนใหญ่จะต้องอยู่ในสภาวะที่มีสมาธิสูง
อ่าฮะ อื
เห็นไหมไปฝึกเรื่องสมาธิได้อีก
ม ค่ะค่ะก็คือว่าอันนี้นะสำหรับหนึ่งหมอคนที่ต้องการฝึกสมาธิ
ค่ะ
นะคะต้องการฝึกการตัดสินใจนะคะเด็กๆทำได้ไหม
ฝึกการตัดสินใจ เด็กๆก็เวิร์กช็อปคราวที่แล้วก็มี
แต่เด็กๆยังนิ่งแต่เด็กอาจจะนิ่งไม่พอหรือเปล่า
ไปนะ งานอาจจะไม่สวยแต่ว่าช่วยฝึกได้
อ่าฮะก็คือเด็กๆนะคะเด็กๆก็ได้นะเอาเลยค่ะในช่วงหน้านะคุณผู้ชมนะคะเตรียมเลยค่ะเตรียมถ่านที่บ้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> กระดาษด้วยค่ะ
กระดาษนะคะเอามาผ้าชุบน้ำเนี่ยเตรียมมาเลยนะคะเพราะว่าช่วงหน้านะคะเดี๋ยวคุณแจนนะคะจะสอนนะคะ
กับผ้าชุบน้ำ การ
วิธีการปาดเกยองยังไงนะคะปาดยังไงแบบง่ายๆนะคะอย่าลืมนะคะเตรียมอุปกรณ์ได้เลยค่ะในช่วงหน้าในช่วง
ปาด ยอง <laughs> Color Jam ค่ะ